กลับมาสู่รายการกู้รถกู้รอยยิ้มนะครับคุณอยู่กับตอนที่สี่ครับตอนนี้เรากู้มอเตอร์ไซค์ครับอย่างที่เห็นตอนนี้คือเรียกว่าจับเขาแก้ผ้าเรียบร้อยครับอาจารย์ครับ
ครับผม
คันนี้พอถอดออกมาเป็นชิ้นๆแล้วอาการเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับในขั้นต้น
เอ่อก็จากดูสภาพแล้วนะครับเรียกได้ว่าหนักพอสมควรนะครับเราเช็คกันได้ตั้งแต่ตัวแรกเลยครับเมื่อเรารื้อตัวกรองอากาศออกมานะครับจะสังเกตเห็นได้เลยว่าข้างในกรองอากาศนั้นแทบจะไม่เหลือสภาพความเป็นกรองอยู่เลย
ครับผม อ่า ครับผม อืม ครับผม
นะครับไม่สามารถที่จะเอ่อให้อากาศเนี่ยซึมผ่านได้นะครับ
ดูจากสภาพนะฮะ
ถ้าอย่างนี้นะครับไม่ต้องเสียเวลาเป่าทำความสะอาดครับ
ครับผม
เปลี่ยนอย่างเดียว
ครับผม
นะครับเปลี่ยนอย่างเดียวเลยนะครับผม
ครับผมอย่างค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนกรองอากาศหนึ่งตัวอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ตัวนี้นะครับราคาก็อยู่ประมาณ แปดสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับของแท้ของเทียมก็เลือกเกรดกันไปหลายยี่ห้อครับถัดไปนะครับทีนี้
สบายสบาย
เราก็ลองเปิดหัวเทียนดูนะครับถอดหัวเทียนออกมาดูนะครับเพื่อเช็คสภาพภายในของตัวตัวกระบอกสูบของลูกสูบเราซึ่งเมื่อถอดออกแล้วปรากฏว่ามีน้ำอยู่ในหัวเทียน
ครับผม ครับผม ครับผม
ซึ่งตอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าน้ำยังขังอยู่ในกระบอกสูบบ้างบางส่วนนะครับซึ่งเราจะต้องทำการไล่น้ำออกมานะครับในการไล่น้ำออกนั้นทางที่น้ำจะออกนะครับก็มีอยู่สองทางหนึ่งคือทางท่อไอเสียและทางรูหัวเทียนที่เราถอดออกนะครับ
ครับผม อืม ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งเมื่อเราเช็คแล้วว่ามีน้ำในหัวเทียนก็มีความเป็นไปได้สูงว่าในท่อไอเสียเนี่ยจะมีน้ำอยู่ด้วย
ครับผม
นะครับซึ่งถ้าในท่อไอเสียมีน้ำอยู่เราต้องถอดท่อไอเสียออกมาแบบนี้เช่นเดียวกัน
ครับผมนี่คือถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า
ครับผม ครับผม อ่านะครับทีนี้ตัวต่อไปนะครับคือแบตเตอรี่นะครับที่เราถอดออกมานะครับ
ครับ
จะสังเกตเห็นว่าแบตยังมีรูปทรงเหมือนเดิมนะครับคือไม่บวมไม่ปิอันนี้ยังพอเบาใจได้นะครับ
อ่า ครับผม
ถ้าเรามีมิเตอร์วัดนะครับ
อ่า
ถ้าเรามีมิเตอร์วัด
เดี๋ยวอาจารย์วัดโชว์เลยนะครับ
นะครับ เราปรับย่านว่าจะเป็นแบบเข็มหรือแบบดิจิตอลแบบนี้ก็ได้นะครับ
ครับผม
เรา ปรับย่านวัดโวลต์นะครับแล้วเราก็จิ้มที่ขั้วบวกนะครับและขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ
ครับผม
จะสังเกตเห็นว่านะครับตอนนี้ไฟขึ้นที่
อ่า
สิบสองจุดสี่แปด โวลต์นะครับซึ่งก็ยังพอเบาใจได้อีกส่วนหนึ่งคือว่าแบตอาจจะยังไม่เสียชีวิต
โอ้ ครับ ครับผม
อาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับถัดไปนะครับที่เราจะต้องดูครับคือเราถ่ายน้ำมันเครื่องออก
ครับ อืมนี่เลยนะครับโหสี
นะครับ เมื่อถ่ายน้ำมันเครื่องออกมานะครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่า
อือหือ
มีเม็ดน้ำนะครับมีคราบน้ำอยู่ด้านใต้นะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะหนักกว่าเออน้ำมันเนี่ยจะเบากว่าน้ำนะครับน้ำจะจมอยู่ด้านล่าง
ครับ ครับผม ครับ
นะครับถ้าอาการแบบนี้ก็ชัวร์เลยก็คือมีน้ำเข้าไปในระบบเอ่อเกียร์ของเราระบบข้อเหวี่ยงของเรานะครับก็ต้องเปลี่ยนทิ้งทันทีทีนี้นะครับ
ครับผม อืม นี่นะครับ
เมื่อเราถอดอ่าทีแรกเนี่ยเราถอด เจ้าตัวกรองอากาศออกมาเนี่ยในเสื้อกรองสังเกตว่า
ครับ
มีน้ำอยู่นะครับ
อืม นะครับ
ก็เป็นไปได้สูงเลยว่าน้ำนั้นได้เข้าไปในคาร์บูเรเตอร์และเข้าไปในทางท่อไอดีของเครื่องยนต์ด้วย
ครับผม ครับ
เมื่อเราถอดออกมาก็สังเกตเห็นเลยว่าในคาร์บูเรเตอร์นะครับมีน้ำอยู่นะครับมีคราบของน้ำอยู่
ครับ มา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการ service คือล้างคาร์บูเรเตอร์ลูกนี้นะครับให้มันสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม นะครับ
ครับผมซึ่งตัวนี้เราสามารถจะ เรียกได้ว่าซ่อมแซมได้
ครับผม
นะครับยังไม่ต้องซื้อหรือเปลี่ยนใหม่
อืมใช้ล้างคาบูก็ได้
ครับผมใช่ครับใช้ล้างคาบูเอานะครับผม
นะครับ ส่วนใหญ่ค่าแรงในการทำหรือการล้างคาบูส่วนใหญ่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็ประมาณไม่เกิน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทครับการล้างคาบู
นะครับถอดง่ายๆนะครับ
ใช่ครับทีนี้เนื่องจากว่าถังน้ำมันลูกนี้นะครับเมื่อเราเปิดออกดูปรากฏว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าของรถอาจจะแอบถ่ายไปก่อนแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับหรือไม่ก็อาจจะหกออกไปหมดแล้วนะครับซึ่งไม่มี
ครับผม
น้ำมันเชื้อเพลิงหลงเหลืออยู่ในตัวถังเลยแต่
ครับ
สังเกตเห็นได้เลยว่า
อ่า
มีน้ำเข้า
ครับผมดูได้จาก
คราบสนิมครับที่เกิดขึ้นภายในถัง
อ่า นะครับ
นะครับแสดงว่ามีน้ำเนี่ยรั่วไหลเข้าไปทางท่อหายใจของฝาเองนะครับเมื่อน้ำมันเข้าไปข้างในเนี่ย
ครับผม
ในนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคราบสนิมอยู่
ครับผม
นะครับเราก็ต้องทำการล้างแต่การล้างล้างถังตัวนี้
ครับ
เราไม่สามารถจะเอามือเข้าไปล้วงล้างได้
ครับเราต้องทำยังไงครับอาจารย์ครับ
นะครับ เราใช้การน้ำมันเบนซินนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวโซเนกก่อนเอาโซเนกฉีดเข้าไปจากนั้นน้ำมันเบนซินตามล้างแล้วก็เป่าลมไล่ให้ทั้งโซเนกและน้ำมันเบนซินเดิมของเราเนี่ยออกให้หมด
ครับ ครับ อืม ครับผม
นะครับถึงจะเอาถังตัวนี้ไปใช้งานได้
นะครับ
นะครับและจะสังเกตเห็นว่าตรงถัง โผล่มาอีกจุดนึงครับนี่คือกรองนะครับกรองเบนซินนะ
ครับผม ครับผม
ลูกนี้ก็ตกประมาณสิบกว่าบาทซึ่งควรเปลี่ยนเลยครับอย่าเอาไปใช้อีกนะครับ
ครับผม ในเรื่องของการเติมส่วนใหญ่เนี่ยเติมยังไงครับอาจารย์เยอะเท่าไหนยังไงครับ
ครับผมคือตัวเครื่องยนต์เองเนี่ยครับถ้าเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะมอเตอร์ไซค์สูบเดียวเนี่ยครับ
ครับ
การมาตรปริมาตรของน้ำมันเครื่องที่ใช้เนี่ยจะอยู่ที่จุดแปด ถึงหนึ่งลิตรอ่ะใส่เลยครับ เมื่อเราเติมน้ำมันเครื่องไปแล้วเนี่ยครับการวัดระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีความเข้าใจผิดอยู่บ้างคือว่า
ครับ
ใส่เข้าไปนะครับแล้ว
อืม
ขันให้สุดครับ
ต้องขันให้สุด
นี่คือความเข้าใจผิดครับ
อ่า
ขันให้สุดแล้วคลายออกมาแล้ววัด แล้วก็ดูระดับ
ซึ่ง อ่า
ซึ่งจะเห็นว่าเกินอ้าวเราเติมน้ำมันเครื่องเกินหรือเปล่า
ครับ ครับ
ในนี้ก็อ้าวปริมาตรก็ตรงนี้ทำไมเกิดขึ้นตรงนั้น
ครับ
ผิดวิธีครับเพราะออกแบบมานะครับการออกแบบของบริษัทเนี่ยเขาให้ใช้การวัดระดับแบบนี้ครับ
ครับผม จิ้มลงมาเฉยๆไม่ต้องขันเลย
จิ้มลงไปเฉยๆครับไม่ต้องขันครับแล้วดึงขึ้นมาวัดครับ แล้วเราก็ดูระดับนะครับถ้ามันเต็มถึงขีดดังนี้
อ่า ครับ
ก็แสดงว่าน้ำมันเครื่องนั้นได้ระดับแล้ว
ครับผม
ครับผมอ่าทีนี้นะครับข้อสำคัญก่อนที่เราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับของจักรยานยนต์เนี่ยก็คือว่าระบบจุดระเบิดของจักรยานยนต์ไม่เหมือนของรถยนต์มันมีระบบที่เราเรียกว่าแมกนีโตซึ่งมันสามารถผลิตไฟได้ด้วยตนเอง
ครับ ครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องตัดระบบนี้ออกก่อนโดยการที่เราเนี่ยห้ามเปิดสวิตช์กุญแจเด็ดขาด
ครับ ครับผม
ครับผมคือต้องปิดไว้แบบนี้นะครับแล้วถึงจะสตาร์ทได้ครับผม
ครับ อ่าครับ
จะสังเกตเห็นว่าผมใช้แรงค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับตอนนี้แล้วปรากฏว่า
ครับ
ลูกสูบไม่เกิดการเคลื่อนที่เลยนะครับซึ่งก็เป็นไปได้สูงว่าตอนที่น้ำท่วมนั้นน้ำได้เข้าไปเป็นเวลานานมาก
ครับผม ครับผม
ทำให้ลูกสูบตาย
ครับ
อ่าเราก็ต้องทำการซ่อมแซมนะครับซ่อมแซมหนักพอสมควรก็คือเราต้องรื้อตัวฝาสูบ
ครับผม
ออกนะครับตัวเสื้อสูบออกนะครับเพื่อจะดูว่าลูกสูบนั้นมีความเสียหายขนาดไหนนะครับจะสามารถซ่อมแซมได้ไหมหรือว่าจะต้องเปลี่ยนใหม่เลย
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวจะดำเนินการทำเลยนะครับ
นะครับอ้าวเดี๋ยวให้น้องๆมารื้อเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูกันก่อนว่าเพราะว่ายังมีขั้นตอนอื่นอย่างเช่นการล้างคาบูที่ต้องทำด้วย
ใช่ครับ
นะครับอ้าวเดี๋ยวเชิญน้องๆมารื้อเลยครับผมในส่วนของตัวลูกสูบนะครับอ่ะอาจารย์ครับเดี๋ยวไปด้านนู้นนะครับ
ครับผม
มาเรียกว่าคันนี้เนี่ยเลือกมาถูกคันจริงๆนะฮะ
ครับผม
หนักจริงๆนะอ้าวมาถึงตรงนี้ครับอาจารย์ครับในเรื่องของการล้างคาบูเนี่ยจะต้องมีการเริ่มต้นอะไรยังไงครับอาจารย์และต้องใช้ในส่วนของตัวน้ำยาอะไรในการล้างครับ
เราต้องใช้น้ำมันนะครับเบนซินเก้าสิบเอ็ดนะครับเป็นเก้าสิบเอ็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโซฮอล์ผสม
ครับผม
นะครับเนื่องจากว่าอย่างรถที่นำมาเนี่ยครับเป็นรถรุ่นเก่านะครับ
ครับ ครับ
เจ้าตัวในคาร์บูเรเตอร์เองเนี่ยยกตัวอย่างเช่นลูกลอยตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ
ครับ
ซึ่งมันจะมีความเสียหายเกิดขึ้นถ้าเอาน้ำมันที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มาใช้ในการล้าง
ครับผม
นะครับรุ่นใหม่ๆเขารองรับแต่รุ่นเก่าๆเนี่ยไม่รองรับเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับผม
ถ้านำมาใช้ปุ๊บเจ้าตัวลูกลอยนี้จะผุจะเสียหายนะครับและจะเกิดคราบยางเหนียวเกาะที่คาร์บูเรเตอร์ขณะที่เราล้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันที่ใช้ล้างต้องขอล็อกสเปคเลยว่าถ้าจะใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมาล้างเนี่ยต้องเป็นเบนซินเท่านั้น
ครับผม อ่า นะครับเบนซินไม่แก๊สโซฮอล์ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผม
นะครับหาเก้าห้าได้ก็ดีไป
โอ้ดีมากเลยครับน้ำมันที่ชะล้างดีที่สุดเนี่ย
นะฮะ
อันดับหนึ่งคือน้ำมันก๊าซ
ครับ
รองลงมาก็คือน้ำมันเบนซินเนี่ยแหละครับ
ครับผม
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมานะครับกับกู้รถกู้รอยยิ้มครับ